เนื่องจากการช่วยฟื้นคืนชีพในผู้ป่วยหยุดหายใจ เนื่องจากเจ็บป่วยฉุกเฉิน หรือประสบอุบัติเหตุ เป็นกิจกรรมที่สำคัญทางการพยาบาล ที่บุคลากรทางการพยาบาลในทุกหน่วยบริการ จะต้องมีทักษะและความรู้ในการช่วยชีวิตขั้นพื้นฐานและขั้นสูง ซึ่งเป็นภาวะที่เกิดขึ้นได้ตลอดเวลา จำเป็นต้องได้รับการฟื้นฟูทักษะอย่างน้อย 1 ครั้งต่อ 1 คนต่อ 1 ปี เพื่อทบทวนบทบาทหน้าที่ เพราะเราต้องทำงานเป็นทีมในเวลาอันจำกัดจึงจะได้ผลสัมฤทธิ์ งานอุบัติเหตุฉุกเฉินและนิติเวชโรงพยาบาลวังหิน ภายใต้การนำของนายแพทย์ธนกรชมาฤกษ์ผู้อำนวยการโรงพยาบาลวังหิน จึงได้จัดทำโครงการควบคุมป้องกันอุบัติเหตุจราจร และฟื้นฟูช่วยฟื้นคืนชีพขั้นสูง New Normal วัตถุประสงค์เพื่อให้การช่วยเหลือผู้ป่วย Cardiac Arrest ทั้งที่ได้รับการวินิจฉัยและสงสัยว่ามีการติดเชื้อ COVID-19 สามารถกระทำได้อย่างรวดเร็ว โดยคำนึงถึงความปลอดภัยของผู้ป่วยและบุคลากรทางการแพทย์ โดยได้รับเกียรติจากท่านวิทยากร คณะทีมแพทย์ พยาบาล โรงพยาบาลวังหิน มาบรรยาย 4 หัวข้อด้วยกัน การช่วยฟื้นคืนชีพขั้นพื้นฐาน และการช่วยฟื้นคืนชีพขั้นสูง ในสถานการณ์ COVID-19 โดยนายแพทย์เอกวุฒิมั่นคง นายแพทย์ปฏิบัติการโรงพยาบาลวังหิน การจัดการสาธารณภัย โดยนายแพทย์ณภัสแสงอุทัย นายแพทย์ปฏิบัติการโรงพยาบาลวังหิน สาธิตการใส่และการถอดเครื่องป้องกันร่างกาย Full PPE โดยนางอุทัยสุขตะ พยาบาลป้องกันและควบคุมการติดเชื้อโรงพยาบาลวังหิน ฝึกปฏิบัติในสถานการณ์จำลอง การช่วยฟื้นคืนชีพขั้นสูง ในสถานการณ์ COVID-19 โดยแพทย์หญิงปานเนตรราชประสิทธิ์ นายแพทย์ปฏิบัติการโรงพยาบาลวังหิน ทั้งหมดนี้ เพื่อฟื้นฟูความรู้ของบุคลากรโรงพยาบาลวังหิน และเครือข่ายบริการสุขภาพอำเภอวังหิน เพื่อสนับสนุนการให้บริการที่มีประสิทธิภาพแก่ผู้รับบริการได้